งานเพลงจบแบบเท่ๆยืนมือแม่นเขายืนเมาแม่นอาย และงานเพลงฮักสาวข้าแม่ขอเรายิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินฮอตโก้โจยมนินทร์
มาแล้วมาแล้ว เสียงขอเสียงพี่น้องคนอีสาน คุณว่า
สวัสดีแฟนคลับ FC น้องอิงสวัสดีแฟนคลับ FC บอสโจสวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ FC น้องอิงนะครับ สำหรับเมื่อคืนนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ทำการแสดงที่ตลาด สมพรนะครับ ก็เป็นไปตามคาดหมายนะครับ แฟนคลับ FC มาให้การต้อนรับอาญะอีกเช่นเคยนะครับ เริ่มตั้งแต่น้อง มา ถึงสถานที่การแสดงนะครับลงจากรถก็แฟนคลับ FC ก็นำสิ่งของ ข้าวของต่างๆเงิน สิ่งของต่างๆนำมาให้น้องนะครับ โดยเฉพาะอาหารที่น้องอยากกินคือต้มอึ่งนะครับ ก็มีต้มอึ่งทั้งสองเจ้า มาให้นะครับ โดยกระปุกใหญ่เลยนะครับ เป็นอาหารที่น้องอิงชอบนะครับก็แฟนคลับ FC ก็นำมาให้นะครับทั้งเงินทั้ง สิ่งของต่างๆข้าวปลาอาหารหวานข้าว นะครับผลหมากรากไม้เยอะแยะนะครับ แล้วก็นำ ไอ้ กระเป๋าต่างๆนะครับเอามาให้น้องเซ็นนะครับทั้งเสื้อทั้งเงิน ให้น้องเซ็นสารพัดนะครับทั้งหลังเวทีแล้วก็ตอนน้องลงจากรถ แล้วก็พิเศษ ก็คือตอน น้อง check sound นะครับ ตอนน้อง check sound นี่เป็น ช่วงที่แฟนคลับ FC ได้ใกล้ชิดน้องมากที่สุดเลยนะครับและก็เยอะด้วยนะครับ เพราะเมื่อมีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับที่มานั่ง check sound เนี่ย มานั่ง check sound นะครับ แล้วก็ กว่าจะถึงคิวน้องเนี่ย นะครับก็ให้ ไอ้ คำมอด แล้วก็บอสโจ แล้วก็พยุทธ แล้วก็ศิลปินอีกหลายๆคนนะครับกว่าจะถึงคิวน้องก็ต้อนรับ แฟนคลับ FC ที่มาขอลายเซ็นแล้วก็นำเงินนำข้าวของมาให้ นะครับ ก็เป็นชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เป็นเวลาที่แฟนคลับ FC จะได้ใกล้ชิดได้ถ่ายรูปกับน้องเนี่ย เป็นเวลานานที่สุดนะครับช่วงนี้นะครับ ช่วง check sound เนี่ยนะครับ ก็แฟนคลับ FC ก็มาทั่วสารทิศนะครับ เพราะว่าทัวร์ คอนเสิร์ต ครั้งนี้ในกทมก็2วันนะครับ ตลาดสมพรนะครับ พอวันรุ่งขึ้นก็ เดินทางไปที่ น่าจะ ตรง ไอ สถานี กลางบางซื่อนะครับ ก็น่าจะเป็นสถานที่ใหม่เพราะว่าหมอชิตเขาดูแล้ว เขาไม่ให้จัดนะครับ ก็เปลี่ยนสถานที่ใหม่มาจัดตรง ไอสถานีกลางบางซื่อนะครับ ก็ ในที่แห่งนั้นก็สถานที่กว้างเช่นกันนะครับ ก็สถานที่จอดรถ แต่ลานส่วนมากก็จะเป็น จะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ เป็นลานหญ้า แต่ถ้าจัดในปิดถนนเลยก็คงได้นะครับ ปิดถนนเลย นะครับถ้าจัดปิดถนนตอนกลางคืนเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีถนนวิ่งเข้า เพราะว่าเป็นที่ปิดอยู่แล้วนะครับ ช่วงกลางคืนก็ไม่มีรถวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่แล้วนะครับ ถึงประมาณตี 3ตี 4เนี่ยถึงมีรถวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ ก็ เป็นสถานที่กว้างอีกที่หนึ่งนะครับ เพราะทางผู้จัดเขาได้ ไปเช่าที่การรถไฟจัดนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ทาง คณะหมอลำสาวน้อยก็ไปถึง หมดแล้วนะครับ เกือบหมดแล้วนะครับ เพราะว่า ระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่นะจากบางพลีมา สถานีกลางบางซื่อนี่นะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ก็เก็บข้าวเก็บของ เสร็จก็มาพักผ่อนอยู่ใต้ รถไฟ ความเร็วสูงนะครับรถไฟฟ้า สถานีกลางบางซื่อนะครับ ก็เป็นสถานที่ ที่จะแสดงคืนนี้นะครับสำหรับเมื่อคืนนี้ก็แฟนคลับ FC ก็อายะนะครับอายะตลอดนะครับ ไปแสดงที่ไหนก็มาต้อนรับตลอดนะครับ จะคลึกครื้นเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าแฟนคลับ FC ในกรุงเทพเนี่ย เดี๋ยวจะคลึกครื้นตั้งแต่6 โมงนะตั้งแต่น้อง มาถึง สถานที่ แสดงนะครับ ก็จะครึกครื้น ตั้งแต่น้องลงจากรถจนถึงน้องมา หลังเวทีมาเต็นท์ที่พักนะครับ ก็มีแฟนคลับ FC ทั้ง บ้านฮัก ทั้งแฟนคลับ FC ทั่วไปก็มาขอลายเซ็นขอถ่ายรูปนำสิ่งข้าวนำ เงิน สิ่งของมาให้นะครับก็ มากหน้าหลายตานะครับทั่วสารทิศนำมาให้นะครับ ทางออนไลน์ โอนมาให้คนโน้น10,000คนนี้ 20,000 คนนี้ 3,000 คนนี้ 5,000 คนนี้ 8,000 นะครับ ก็ให้กันทุกวันนะครับเห็นโอนมาอะไรทุกวันทำอะไรทุกวันนะครับ ก็มีเป็นอะไรที่แบบ เป็นหมอลำที่ มหัศจรรย์คนหนึ่งนะครับที่ได้รับมาลัยทุกวัน นะครับ ทุกวันวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า เฉลี่ยเล่นๆก็น่าจะเป็นแสนนะครับ วันละแสนเนี่ยก็ เฉลี่ยเล่นๆนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ น้อง ได้รับทุกวันนะครับ มาจากทุกสารทิศนะครับ ทั่วโลกนะครับโอนมาให้ ทั้งมาลัยไลฟ์สดทั้งมาลัย ออนไลน์โทรโอนมาให้ทางพยุทธ ทางพ่อกันชัยทาง นวดลนะครับ แล้วก็ใครอีกหลายๆคนนะครับที่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็มีโอนมาให้เยอะแยะ นะครับ ก็เห็นภาพแบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับ ภาพผลิตทำอะไร ให้น้องทุกวันนะครับ ครับเราก็จะเห็นกันทุกวันนะครับ ก็เดี๋ยวผม คลิปหน้าผมจะเอา น้องส่งงานมาลัยมาให้ชมนะครับว่ามีมาลัยพวงเล็กพวงใหญ่ พวงกลางขนาดไหนมีสิ่งของอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะโพสต์คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับแฟนคลับ FC ที่อยู่ ในเขตใกล้ๆนะครับ คืนนี้ก็แสดงอยู่ที่บางซื่อนะครับ ที่บางซื่อนะครับ อยู่ใน สถานีรถไฟ กลางบางซื่อนะครับ ก็เป็นสถานที่ใหญ่นะครับของสวนรถไฟนะครับ ก็ไปให้กำลังใจกันได้นะครับแฟนคลับ FC ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลแถวๆนั้นนะครับเพราะว่าไม่ได้เข้า เล่นในหมอชิดก็ย้ายมาอยู่ใน สวนรถไฟนะครับ ก็ไป ให้การต้อนรับหรือนำสิ่งของต่างๆเอาไปให้นะครับ ไปถ่ายรูปไปขอลายเซ็นนะครับ ก็ ถ้าเป็นวันอาทิตย์ผมก็ว่าจะไปนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในสถานีบางซื่อเนี่ย ผมก็จะไปนะครับ แต่มันเป็นวันธรรมดาเลยไปไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่วันหยุดนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องจำนาญ FC น้องเอ็นนะครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
และเพราะเป็นบอยเปร เย็น เรียก 40 ปลา วันกำลังหาเพื่อนว่าบอกนะนี่แก สิบห้าสิบห้าไม่ใช่ไม่ได้สั่ง ขออาสาพาพี่ลงจากทางบอกคำเดียวสั้นๆลงรักสาวเท่าแห่ สาวเท่ามาคิดเป็นที่สนาเจ็ดงานมาดองก็ได้สิไข่น้ามาแต่ง ได้เป็นลูกให้ที่แม่ไม่ใจ บ่ได้ตีแล แกล้งสาวเขา ดอกเออ หักเธอไรเด้อสาว หักเธอไรเด้อสาวเขาอยากให้เจ้าไปสอนหากพูดแล้วได้สวนสาวคนสาวคนสาวคนสาว พี่สิอาสาปัญญาเขายกให้เจ้า ถูกน้ำสำ คอยแสง คอยแสง